สวัสดีครับ หลังจากที่มีเซอร์ไพรส์ปล่อย iOS 18 Beta สาม เวอร์ชันสอง ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุด Apple ก็ปล่อย iOS 18 Beta สี่ เวอร์ชันสอง มาให้อัปเดตเหมือนกันครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตเพื่อแก้ไขบั๊กสำคัญ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 18 Beta สี่ เวอร์ชันสอง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS สิบแปด รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ ที่สนใจติดตั้ง iOS สิบแปด เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 18 Beta สี่ เวอร์ชันหนึ่ง ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 18 Beta สี่ เวอร์ชันสอง บน iPhone สิบห้า Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอประมาณ ความเร็วโดยรวมลดลงเล็กน้อย จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบห้า Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบห้า Pro Max ปรากฏว่า iOS 18 Beta สี่ เวอร์ชันสอง ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงที่ สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เวอร์ชันแรกใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปด แปดเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS 18 Beta สี่ เวอร์ชันสอง บน iPhone สิบห้า Pro Max ความเร็วโดยรวมลดลงเล็กน้อย และใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง ยังประหยัดดีไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ อัปเดตกันต่อได้ สัปดาห์หน้า Beta ห้า จะมาต่อเลยไหม หรือต้องรอไปอีก สอง สัปดาห์ เรามาลุ้นกันครับ มาเมื่อไหร่ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ